สวัสดีครับ นักเรียนของไก่ snooker clinic นะครับ แล้วก็ ท่านผู้สนใจเพจของไก่ snooker clinic นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะมีคำถามเข้ามานะครับกับเรื่องที่ค้างกันไว้ นั่นก็คือเรื่อง สอนออนไลน์ในสนุกเกอร์เอ่อเอ่อสอนออนไลน์ snooker ใน Facebook กลุ่มปิด นะครับ ก็ที่ล่าช้านะครับ ก็ มือใหม่ครับ ทำเองใช้เอง นะครับถ่ายเอง นะครับ มือใหม่หัดขับครับผม มีปัญหาเรื่องไฟล์วิดีโอนะครับ ถ่ายเสร็จปั๊บไอ้เสียงไม่ออก <laughs> เสียงไม่ออกก็ยังไม่รู้เรื่องนะครับไม่เป็นหนังใบ้นะครับ นะก็ต้องมาถ่ายทำกันใหม่นะครับผม นะ แล้วก็มาต่อยอดคำถาม ต่อไปเลยนะครับ ว่าเรียนออนไลน์กับ เรียนสดตัวต่อตัวเนี่ยอย่างไหนมัน ให้ผล มากกว่ากันเร็วกว่ากันนะครับ ก็ตอบแบบตรงๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกันสองประเด็นสอนสดกับ เรียน ออนไลน์ นะครับ สอนสด เรียนรู้พัฒนาได้เร็วกว่า แน่นอนครับ แต่ถ้าถามว่าเรียนออนไลน์เนี่ย จะพัฒนาได้ไหม ได้ครับผม แล้วได้เร็วไหม เพราะฉะนั้นคำว่าเออ เรียนออนไลน์พัฒนาได้เร็วไหม นะครับแยกเป็นสองส่วนนะครับ ถ้าเราเทียบกัน ระหว่างท่านที่มีโต๊ะสนุกเกอร์ซ้อมส่วนตัว กับท่านที่ไม่มีโต๊ะสนุกเกอร์ซ้อมส่วนตัว เรียนออนไลน์เหมือนกัน ท่านที่มีโต๊ะซ้อมส่วนตัวพัฒนาได้เร็วกว่า แน่นอนครับ อันนี้ก็คือตอบแบบเป็นรูปธรรมเลยนะครับ หนึ่ง มาเรียนส่วนตัวกับเรียนออนไลน์ จะพัฒนาได้เร็วมากน้อยแตกต่างกันไหมตอบ เรียนส่วนตัว พัฒนาได้เร็วกว่าเรียนออนไลน์แน่นอนครับ แล้วก็เรียนออนไลน์ด้วยกัน ท่านที่มีโต๊ะสนุกเกอร์กับท่านที่ไม่มีโต๊ะสนุกเกอร์ที่ไปฝึกซ้อม เมื่อเรียนออนไลน์แล้ว ท่านที่มีโต๊ะสนุกเกอร์ฝึกซ้อมส่วนตัว พัฒนาได้เร็วกว่า แน่นอนครับ ขึ้นอยู่กับว่า ท่านมีโต๊ะแล้วท่านได้ใช้ประโยชน์อุปกรณ์ที่ท่านมี ได้มากกว่าท่านที่ไม่มีโต๊ะซ้อมหรือไม่ นะครับผม ก็อืม ก็ ทางนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะครับในเรื่องของ เอ่อการฝึกทดสอบเรื่องการส่งคิวตรงการเล็งตรงนะครับ ว่าเมื่อได้เรียนรู้ไปแล้วนะเรามีคุณภาพพัฒนาขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ควรจะทดสอบทั้ง หลุมขวา แล้วก็หลุมซ้าย นะครับผม อย่า ฝึกแต่หลุมที่ถนัดหลุมเดียว <laughs> นะครับ แล้วท่านจะพบว่า ลูกตรงเหมือนกันระยะเท่ากันแทงความเร็วเท่าๆกันแล้วเนี่ย มุมมองสายตา อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ หลุมขวา หลุมซ้ายนะครับซึ่งคิดว่า แต่ละท่านบางท่านน่าจะเจอปัญหานี้นะครับผม ถนัดขวา ก็จะแม่นแทงได้ดีในหลุมขวา แต่พอไปเป็นหลุมซ้ายแล้วเนี่ย ก็จะไม่เข้าเป้าแล้ว กลับกันคนถนัดซ้าย ก็จะแทงหลุม ด้านซ้ายได้ดีกว่า หลุมด้านขวา นะครับเพราะนั้นต้องฝึกซ้อมให้ได้ทั้งซ้าย และก็ขวานะครับ ท่านก็จะพบเห็นความแตกต่างโดยเฉพาะ เรื่องมุมมองสายตา ครับผม ออนไลน์รอแป๊บนะครับ นะไฟล์มันชำรุดครับผม นะแต่ออนไลน์ มีแค่เฉพาะ แก้ไขเรื่องปรับส่งคิวข้อมือบิดส่งคิวไม่ตรงเท่านั้นนะครับผม คอร์สออนไลน์ที่ถามกันในเรื่องของเหลี่ยมแม่น เทคนิคการเล็งเหลี่ยมอย่างแม่นยำและการตกอันนั้นยังไม่มีจัดทำนะครับ โครงการเหลี่ยมแม่น ก็คงจะเป็น ประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้าสนใจก็ เหลี่ยมแม่นนะครับมองเหลี่ยมยังไม่ออกนะครับยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็เข้ามาลงทะเบียนเรียนสดตัวต่อตัวได้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปลองเทสดูนะครับ ทั้งขวาทั้งซ้ายนะครับ ท่านจะทราบมุมมองสายตา มันมี ปัจจัยมาประกอบด้วยนะครับผม